หน้าที่ของดวงจันทร์ สิ่งที่คุณคิดอาจไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ดวงจันทร์ไม่ได้เหมือนในนิยายที่ปู่ย่าตายายเล่าเรื่อง แปลกใจไหมทำไมดวงจันทร์ถึงอยู่ใกล้โลกมาก ทำไมคนที่สร้างปฏิทินไทยถึงรู้หมดเลยวันไหนมีประเพณีสำคัญวันพระหรือวันสำคัญทำไมถึงมีพระจันทร์เต็มดวงคนเขียนปฏิทินรู้ได้อย่างไรก็เพราะผู้นำพวกเขาครองโลกควบคุมมนุษย์วันโกนวันพระแพทย์ส่วนมากจะไม่ทำการผ่าตัดใหญ่ในวันนั้นเพราะสมาธิไม่มีและปั่นป่วน คนที่เป็นโรคประสาทก็จะมีอาการทางระบบประสาทที่เพิ่มมากขึ้นนั่นแหละคือการควบคุมโปรแกรมจิตใจในระบบเมทริกซ์ดวงจันทร์ใช้การไม่ได้นานแล้วตั้งแต่โดนสะเก็ดระเบิดช่วงสงครามระหว่างดาวเลยถูกสร้างให้เป็นสิ่งก่อสร้างของต่างดาวฝ่ายพลังงานด้านลบ มารีเอลาเลโรกล่าวว่าสิ่งที่เราเห็นและเรียกว่าดวงจันทร์ไม่ใช่ดาวเทียมตามธรรมชาติแต่มันเป็นฐานอวกาศเทียมที่อาศัยและควบคุมโดยมนุษย์ต่างดาวจากสมาพันธ์ที่ติดต่อโดยตรงกับองค์กร เอ็น ดับเบิลยู โอ ระเบียบโลกใหม่สิ่งที่ปรากฏแก่เราในโลกนี้และได้ชื่อว่าเป็นลูน่านั้นไม่เป็นความจริงสิ่งนี้ไม่เคยมีใครอาศัยอยู่และไม่มีใครเห็นเหมือนในภาพถ่ายและการถ่ายทำที่พวกเขาพยายามทำให้เราเชื่อ ดวงจันทร์เป็นศูนย์บัญชาการด้วยคอมพิวเตอร์เป็นฐานทดลองสำหรับการพัฒนาอาวุธทุกชนิดทั้งเทอร์โมนิวเคลียร์และเคมีนอกจากนี้ยังถือเป็นสถานีลงจอดและการแลกเปลี่ยนทางการเมืองและวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีกด้วย สิ่งก่อสร้างหลายชั้นถูกสร้างขึ้นด้วยเมืองใต้ดินที่มักถูกครอบครองโดยอารยธรรมมนุษย์ต่างดาวและมนุษย์โลกจากสามมิติกลุ่มใหญ่ ซึ่งประกอบด้วยนักวิทยาศาสตร์วิศวกรคอมพิวเตอร์แพทย์นักวิเคราะห์ระบบและนักจิตวิทยาที่ถูกนำเข้ามาทำงานในโครงการต่างๆที่ไม่สามารถสร้างขึ้นได้ พวกเขามีประสบการณ์และทดสอบทั้งในโฮโลแกรมของโลกและในเมืองไซเบอร์เนติกเนื่องจากความซับซ้อนทางเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ที่สร้างขึ้น ในขณะเดียวกันพวกเขาร่วมมือกันในการแก้ปัญหาในลักษณะที่แตกต่างกันเช่นการทดลองที่คล้ายกับการมองกระจกและอื่นๆที่ยังไม่สามารถนำไปปฏิบัติได้ อาณานิคมของมนุษย์อาศัยอยู่บนดวงจันทร์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นญาติของผู้เชี่ยวชาญที่ส่งมาและถูกกำหนดให้ให้บริการทำงานในช่วงเวลาที่ไม่มีกำหนด แต่ในทางกลับกันทางเดินของมิติได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสื่อสารทางกายภาพกับฐานต่างดาวภายในโลกทางกายภาพนี้และสำนักงานใหญ่ของรัฐบาลที่ถือว่าเป็นพวกมหาอำนาจ ทางเดินมิติเป็นอุโมงค์ในรูปแบบของเส้นทางบินตรงระหว่างดวงจันทร์และเมืองไซเบอร์หรือเมทริกโดยเฉพาะ สิ่งที่เราเห็นว่าเป็นดาวเทียมคือดวงจันทร์เป็นใบหน้าปลอมที่แสดงด้านหน้าเดียวกันเสมอเนื่องจากดาวเทียมดวงอื่นที่มองไม่เห็นเผยให้เห็นกิจกรรมที่รุนแรงของการลงจอดและบินขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการซ่อมทางเทคนิคและการบำรุงรักษาเครื่องบินจะทำที่นี่ทุกครั้งที่พวกเขาทำการอยู่ที่นั่นพวกเขาต้องออกไปเป็นแก๊งหรือตามวงจรประจำการทดลองและวิธีการทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจำนวนมากที่ใช้ในโลกนี้โดยรัฐบาลที่ประกอบกันเป็นโครงสร้างของ เอ็น โอ เอ็ม ได้รับการออกแบบสร้างและทดสอบบนดวงจันทร์เพื่อแนะนำพวกมันสู่โลกทางกายภาพนี้ในภายหลัง ปลอตอนนี้สหพันธ์กาแลกติกได้ยึดฐานดวงจันทร์ไว้ได้เรียบร้อยแล้วและทำการแก้ไขระบบโปรแกรมเมทริกที่ใช้ควบคุมมนุษย์เพียงให้ทุกคนให้ความร่วมมือสร้างความถี่การสั่นสะเทือนสูงเชิงบวกออกจากความเชื่อของโลกเก่าอยู่ในความรักและแสงสว่าง ภาพจากตัวแทนของดวงจันทร์ในวาติกัน โดยบูสเดย์